คุณกำลังฟัง Pixel Radio สถานีเพลงเพราะทางออนไลน์ You are listening to Pixel Radio, all beautiful music you can find.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับคุณอยู่ที่ Pixel Radio นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมธเนศ แสงโชติกุลนะครับหลายเรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักรวมไปจนถึงวัคซีนนะครับตอนนี้นะครับประเทศสิงคโปร์ครับจะเป็นประเทศแรกในแถบเอเชียครับที่ได้รับวัคซีนก่อนใครนะฮะเที่ยวบินพิเศษของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับไม่กี่วันที่ผ่านมาได้ลำเลียงวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐซึ่งร่วมกับบริษัทไบโอออนเทคของเยอรมนีเดินทางจากเบลเยียมครับมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติชางคีเรียบร้อยแล้วนะครับโดยวัคซีนทั้งหมดเนี่ยนะฮะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่ามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับรู้แต่ว่าเก็บรักษาเป็นอย่างดีครับในตู้แช่แข็งพิเศษซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่า -70 องศาเซลเซียสนำมาถึงที่แล้วนะครับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงนะครับผู้นำสิงคโปร์ซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุ 68 ปีเข้าเกณฑ์กลุ่มเสี่ยงควรได้รับวัคซีนก่อนนะฮะกล่าวว่าวัคซีนนั้นมีเพียงพอสำหรับประชาชนทุกคนของสิงคโปร์นะครับแต่รัฐบาลสิงคโปร์จะไม่บังคับนะครับว่าจะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนนะฮะคือแล้วแต่ความสมัครใจโดยจะมีการประกาศกำหนดการแล้วก็จัดลำดับกลุ่มการรับวัคซีนให้ทราบนะฮะอย่างไรก็ตามครับกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์เคยประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ 2-3 สัปดาห์นะฮะหลังจากได้รับวัคซีนล็อตแรกนะครับคือสิงคโปร์เนี่ยได้รับวัคซีนเร็วมากนะครับรัฐบาลสิงคโปร์สั่งซื้อวัคซีนจากอีกหลากหลายบริษัทครับรวมถึงโมเดอร์นาของสหรัฐและก็ซีโนแวคของจีนนะฮะโดยตั้งงบไว้ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับหรือเป็นเงินไทยประมาณ 22,000 ล้านบาทนะฮะจำนวนเงินสูงทีเดียวขณะที่การเดินทางมาถึงสิงคโปร์ของวัคซีนของไฟเซอร์และไบโออนเทคนั้นเกิดขึ้นเพียงแค่สัปดาห์เดียวครับพอกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์ประกาศขึ้นทะเบียนวัคซีนดังกล่าวก็ได้รับยานะฮะวัคซีนทันทีภายในเวลาเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นส่งผลให้สิงคโปร์จะเป็นประเทศแรกในแถบทวีปเอเชียนะฮะที่ได้รับวัคซีนของ ไฟเซอร์และก็ไบโออนเทคก่อนใครนะฮะเรียกว่าสิงคโปร์นี่เงินถึงนะครับ ตัดสินใจขึ้นทะเบียนยาเรียบร้อยปุ๊บ1สัปดาห์หลังจากนั้นยาก็เดินทางมาถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณกำลังฟัง Pixel Radio สถานีเพลงเพราะทางออนไลน์ You are listening to Pixel Radio All beautiful music you can find.